สวัสดีค่ะวันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวนะคะชวนเพื่อนๆทำเมนูปลาอีกแล้วนะคะก็วันนี้จะต้มปลาทำน้ำยาปลานะคะเป็นน้ำยาปลากะทิค่ะวันนี้ใช้ปลา3ตัวนะคะคิดว่า3ตัวเนี่ยเยอะแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้แม่ก้อยทำหม้อใหญ่หน่อยเนาะเนื้อปลาก็เลยไม่ค่อยอู้ฟู่เท่าไหร่นะคะแต่ว่ารสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะตามแบบที่เราทำนั่นแหละเราปรุงค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะคะแต่ก็เวลาตักไปจะไม่ค่อยเจอแบบความฟูของเนื้อปลาสักเท่าไหร่นะคะทีหลังถ้าทำหม้อไซส์นี้น่าจะต้องใช้ปลาสัก5ตัวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนื้อปลาเนาะที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะแล้วก็พริกแกงนะคะก็พริกแกงก็จะมีพริกกระเทียมหอมเนาะกระชายนะคะขาดไม่ได้เลยตามด้วยกะทิกล่องใหญ่นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกล่องเล็กอีก2กล่องเนาะแต่แม่ก้อยอาจจะได้ถ่ายไม่หมดนะคะทุกคนนี่ค่ะเราก็จะผัดไปแบบนี้นะคะให้มีกลิ่นหอมสักหน่อยนึงวันนี้ก็คือไฟค่อนข้างจะร้อนช้าอยู่เพราะว่า หม้อมันใบใหญ่เนาะเนี่ยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะเพื่อนๆตามด้วยรสดีก้อนนะคะก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคนมีเกลือเนาะมันก็จะปรุงประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอให้เขาเดือดดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยชิมรส ดูแล้วก็เราค่อยเติมเพิ่มนะคะว่าขาดอะไรตัวตีนไก่นะคะแล้วก็มีไก่ส่วนสะโพกเนี่ยเราแยกต้มมาแล้วค่อนข้างเปื่อยมาแล้วนะคะเพื่อนๆตามด้วยลูกชิ้นปลานะคะหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยก็ตักไปก็เห็นความนัวๆอยู่เนาะแต่ว่าจะให้ดีนะคะต้องปลาสัก5ตัวน่าจะดีนะคะแล้วช่วงนี้นะคะก็คือถ่ายคลิปลงคลิปนะเห็นเพื่อนหลายคนก็บ่นเหมือนกันเนาะ มันจะมีช่วงที่แบบว่าเวลา AI เขาดันคลิปมาเพื่อนๆ คลิปมันก็จะวิ่งไปเอง ลงอะไรก็ ปังลงอะไรก็ปังนะคะถ้าเป็นช่วงนะถ้าช่วงไหนที่เราปังอ่ะรีบๆลงเลยนะเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นมามันก็จะมีช่วงที่ drop ลงนะคะเช่นว่า ลงอะไรไปก็ เงียบนะคะก็จะเห็นแต่เฉพาะเพื่อนที่เคยเมนกันแต่ก็จะไม่ได้แบบว่ามันไม่ถูกส่งต่อไปข้างนอกอ่ะเพื่อนๆอันนี้ถ้าเราทำคลิปเราก็จะรู้เนาะช่วงไหนที่คลิปของเรามันปังเนี่ยมันก็จะวิ่งของมันเองเลยนะคะแต่ถ้าช่วงไหนนี่หน่อยเราก็ต้องขยันลงคลิปหน่อยนะคะเพื่อให้ช่องของเรายังเขียวอยู่ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะคะส่วนตัวแม่ก้อยเป็นคนชอบลงคลิปสั้นคลิปยาวรูปภาพอยู่แล้วนะคะเวลาทำอะไรเนาะอย่างเช่นวันนี้นะคะก็มาลงคลิปตัวยาวนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเอ๊ะอยากกินเมนูนี้นะคะก็จะได้เห็นวิธีการทำด้วยนะคะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะปรุงก็ปรุงง่ายๆนะคะทำเสร็จแล้วก็ขอตัวไปชิมก่อนค่ะ